นะ
ที่มันมันกว่านี้
วัสดุก็จะมีด้ายด้ายคิ้วค่ะอ่าเข็มคิ้ว แล้วก็ปากกาเขียนผ้า ผ้า ปากกาเขียนผ้าอันนี้เราจะลบลบร้อนนะคะเราเขียนผ้าจริงแต่ว่าเวลาปากกาเนี่ยไปโดนเตารีดเนี่ยมันก็จะหาย
อัดกาวไงเอากาวอัดให้
ค่ะ อ่าแล้วก็จะมี ใย ใยเราก็จะใช้ใยโพลี เอ่อใยสังเคราะห์ใยโพลีสังเคราะห์เนี่ยค่ะสองร้อยยี่สิบกรัม
สวยกว่านี้ยังมีอีก
เพื่อจะได้กระเป๋าเราจะได้อยู่ทรงอะค่ะ เราก็จะมีผ้า
สวยกว่าแม่ไม่มีอีกแล้ว
เอ่อผ้าทอญี่ปุ่น
ไม่ต้องแซวสวยไม่บอก
ไม่ใช่ผ้าทอค่ะพูดผิดผ้าคอตตอน
สวย
ก็ว่
ญี่ปุ่น
กับแม่คิดไม่มี
า
ที่ต้องใช้ผ้าคอตตอนญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าผ้าคอตตอนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความยืดหยุ่นในการทำงาน
เย็นเลย เออเย็นละเมื่อวาน
เขาจะไม่เหนียวเขาจะแบบไม่เขาจะไม่ผสมยาอะไรอ่ะ
ผมเมื่อกี้ร้อนมากเลยอ่ะ อ๋อหน้าต่างไม่เปิด
แบบมันจะมีผสมพวกใยอะไรนะคะใยอะไรพวกนี้มันจะทำให้แบบ
สวยกว่าแม่คิม
ผ้าไทยเราอะเนาะคอตตอนไทยเรามันจะหนืดแต่อันนี้เขาจะมีความยืดหยุ่นในการทำงาน
ไม่มีไง
ไม่มีหาไม่เจอ
มากกว่า แล้วเราก็จะมี
ขาวกว่าแม่
เนี่ยค่ะ
อันนี้
คอตตอนซับใน
อันนี้คอตตอน
ไม่มี
พี่เขาดำ
ซับใน อันนี้เป็นคอตตอนไทยเราอะค่ะคอตตอนซับใน
ดำมังคุดนะคะ
เออเขาดำแบบ
ค่ะ เวลาทำงานใช่ไหมคะ
เขาดำแบบคนใต้แบบจริงๆนะไม่
เริ่มจากเลยเริ่มจากทำงานเลยเราก็จะสร้างแบบก่อน
ดำมังคุดนะคะ
แต่เขาจริงใจ
เราก็จะสร้างแบบ
ก็เหมือนแม่ว่า พูดอะไรเราไม่โกรธดีดีไม่ดีเราก็
เราก็จะสร้างแบบออกมาเนี่ยค่ะเป็นสร้างแบบออกมา
ไม่เที่ยงนี่
เป็นสร้างแบบออกมาสองชิ้น ชิ้นตัวนี้คือตัวตัวตัวในที่เราจะเอาไว้ต่อผ้า
โกรธไป
คนที่อยากจะคุยกับเขานานๆคืออย่าขัดใจ
ตัวนี้คือตัวนอกที่เอาไว้ตัดผ้าเวลาเราซ้อนกันนะคะมันก็จะได้อย่างนี้
แล้วคนเราจะ
นะคะ เราก็จะขีดลงบนผ้า
ไม่ขัดใจได้ยังไง
คุณเล็กเข้าไปนี่เขาไม่เก็บของเก็บอะไรให้เลยเหรอ
ลงบนผ้าเอ่อผ้าคอตตอน
เข้าไปเขาก็วางไว้อย่างนั้นนะ
ใช่
คอตตอนญี่ปุ่นนะคะเราก็จะขีดลงบนผ้าคอตตอนญี่ปุ่นเนี่ย
เล็ก
ขีดด้านหลัง เออขีดด้านหลังของเขาค่ะแล้วเราก็
ไปกินข้าวเหรอ ไม่ไม่ไม่ได้ไปส่งไป
ขีดครั้งหนึ่งแล้วเราก็ขีดอันนี้ทับ
โรงพยาบาลนะ
ก็ไม่แน่
บอกคนไปโรงพยาบาลมาสิบเอ็ด
เวลาเราตัด
งานเขาแบบ
เราก็จะตัดตัวด้านนอก
อ๋อสงสัย เขาก็ต้องบอกว่าไป
เอาไว้ช่าง
ตัดด้านนอก
กินข้าว
เอาช่างไปส่งโรงพยาบาลบางกรวยไง
ออกมาก็จะได้ลักษณะอย่างนี้
นี่อย่าพูดสิก็เขา
จะเดินแล้วเนี่ย
เนี่ยค่ะแล้วก็จะได้ชิ้นผ้าออกมาอย่างนี้
บอกว่าไป
เวลาเราตัดใช่ไหมคะขีดในเนี่ยคือเป็นตัวต่อผ้า
ไม่น่าเกลียดไง
ได้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแล้ว
มันเป็นงานของเขาไง
เราก็ เอามาต่อเอาผ้าเนี่ยมา
ใช่อาชีพเขา
เราเข้าใจที่น้องแหม่มพูดว่าไปไหนมันน่าจะเก็บ
ต่อกัน เอาผ้ามาต่อกัน
ไง
สมบัติ
เออ
พอสมบัติไปกวาดตกหล่นไปจนหล่นก็หาอีก
พอเราต่อผ้าได้แล้วนะคะว่า อันนี้ผ้าที่เราต่อเนี่ยเราจะใช้
แล้วก็
แถวหนึ่งเจ็ดแถวหนึ่งแปด
เราเราลุกขึ้นไปไหนเราแกไป
เขาก็ได้ตังค์
พอเราเราต่อเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเอามาเย็บติดกัน
แต่เขาเองเขาไม่เขามีบ้านของเขาอยู่
เนี่ยค่ะ เราก็เย็บติดกันเนี่ยค่ะ
พันกว่าแต่มันก็ด้านเขาแต่เขาอยู่เอื้ออาทรกับคนอยู่กับเขาไป
แล้วก็เอามาเย็บมือด้น
ที่เดียวไอ้นกไง
คิ้วเดินหน้า เนี่ยค่ะต่อผ้า
บางใหญ่
จากชิ้นนี้ก็จะมาต่อกับชิ้นนี้
เออน่ะที่เดียวไอ้นก
เราก็จะได้ชิ้นนี้ออกมาเนี่ยค่ะ
โยพันก็
เราก็จะได้ผ้าชิ้นนี้ออกมา
ตลาดที่โยพันมันเป็นบ้านแต่มันเป็นชื่อเขาเมื่อก่อนคุณนายแดงเจ้าของบ้านเจ้าของหมู่บ้านอ่ะ
พอเราได้ผ้าชิ้นนี้ออกมาแล้วใช่ไหมคะเราก็เอามาต่อกัน
เขาเขาเมื่อก่อนนี้สามีเขาทำงานเป็นคน
เราก็เอามาต่อกันครบหมด ครบเอาห้าชิ้นเนี่ยมาต่อกัน
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อยู่บ้านอะไรพวกนี้ไง
มาต่อกันห้าชิ้นแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเขาให้ที่ตรงปลาย
เราก็จะได้
พอตอนก่อน
ปากเลย
เป็น
สามีก็
ปลูกบ้านคนปลูกบ้านไม้
ทรงอย่างนี้ออกมา
ช่วยจำหมก่อสร้างกันอยู่
สองชั้น
แต่ว่าเขาอ่ะ
ของของหมู่บ้าน
แล้วเราก็ตัดผ้า
ไม่มันไม่ได้ชื่อของเล็กมันเป็น
แล้วอันนี้
ทำ
ชื่อของ
คืออะไรด้นเหรอ
ก้น
ของของ
ด้นถอยหลังเหรอ
นะคะ
หลานของ
กว้าง
สามีเขาอ่ะ
สิบสองเซน
ต้นเดินหน้าแม่
เขาก็เลยยกที่ตรงนั้นนะตรง
ยาว
รอบเดียวเลย
บ้านให้พี่มันเป็น
สี่สิบห้า
ให้คุณแกคนนั้น
ยาวสี่สิบห้าเซนแล้วเราก็จะนำมาเนี่ยมาต่อ
น่าจะด้นถอยหลังนะ
ไอ้คนนี้แกก็เลยมี
เดินหน้ามันก็ห่าง
มาต่อ
นอน
เนา
แต่แกก็
เราก็จะทำการเนาก่อน
เนี่ย
ได้
เพราะว่าอันนี้มันเป็น
พอเนาเสร็จแล้วเราก็
อ๋ออันนี้แล้ว
คิ้วแล้ว
หนึ่งเซน
ใช่ไหมเอาถอยหลัง
หนึ่งเซนค่ะหนึ่งเซนแล้วเราก็จะ
ถ้าถ้าเดินหน้าก็ก็มาตรงนี้ห่างโล่เลย
เดินด้นถอยหลังหนึ่งเซนให้ผ้าติดกัน
แกทำอะไร แรกเพราะแกอยู่บ้านอย่างเดียว
ทำอย่างนี้กับอีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะ
พี่ไปอยู่นู่นทีแรกแกไปอยู่บ้านแก
อีกด้านหนึ่งก็ทำตัวนี้กับอีกด้านนี้ก็มาต่อเหมือนกัน พอเราทำได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเอามาปูบนใย อ่าปูบนใยอันนี้ใยเราในที่เข้าใจเนาะ
ค่ะ
ค่ะปูบนใย
เราไปไม่ได้ไงของของของหมู่บ้าน
มันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ
ไอ้ขอบนี้ด้นถอยหลังใช่ไหมคุณครูขา
เราปูบนใยเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ถอยหลัง
เราก็จะเนาทั้งผืนเลย
ถอยหลัง
ใช่
เช่น
เนาเสร็จแล้วก็จะเดินคิ้วที่ก้นตีตารางอะค่ะ
เนี่ยได้
ตีตารางคิ้วที่ก้น
ได้
เราแม่ถามเราต้อง
เราคิ้วก้นเสร็จ
พี่ทิมแต่ตรง
ที่ตอบ
เราก็จะเดิน
สายอะพี่ย้ำหน่อย
ตามร่องเนี่ยค่ะ
นะ
ตรงสายอะพี่ย้ำ
เดินตามร่อง
ใช่
เพื่อ
เพื่อความแข็งแรง
ให้ผ้าเนี่ยกับเนาไอ้กับใยเนี่ยมันยึดติดกัน ค่ะ พอเสร็จจากอันนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็จะเอามาประกบ เราก็จะเอามาพับประกบ
แล้ว
นั่งทับอยู่ได้
เพื่อเป็น
อีกหน้ามัน
ทรงรูปกระเป๋า
ไม่หรอกพี่เขาก็ไม่มาหรอกงานแบบนี้
เออแต่เขาไม่ทำไม่ได้หรอกอีนั่นทำเป็นแต่ปาก
แล้วก็ก้น
หนูจะไม่ถามมาแล้ว
เออไม่ไม่
ก้น
หนูหนูจะไม่ถามเลยว่าพี่ทำไมไม่
ไม่เอา
สิบ
ชวนเขาม
นอน
เซน
า
ทำรังกระดุมทำอะไรทำไม่เป็นหรอกแต่ว่าฟังดูเหมือนเป็นเออบอกให้
เนี่ยค่ะสองฝั่งสิบเซน ฝั่งนี้ด้วยสิบเซน นะคะ
ฟังดู
พอทำอันนี้ได้แล้วใช่ไหมคะเราก็กลับเขาออกมา
เออฟังดูเหมือนเป็น เพราะเรารู้
ถามว่า
กลับออกมา
คณะกรรมการ
แล้วเราก็ทำซับใน
เขาเก่งวิชาการ
ตอนตอน ตอนตอน
มันไม่ได้ใหญ่
เราก็ทำซับใน
ตอนนั้นเคยเช่าบ้านอยู่กับเขาด้วยกันอ่ะแถวราชวัฒน์
แต่เวลาเราหยิบ
มากระชัง
เราก็จะทำ
ไปลำบาก
แกก็ไปเป็น
ซับใน
เออ
ใส่โทรศัพท์
กรรมการแม่เขาเก่งวิชาการ
ซับในเสร็จเราก็จะใส่
แต่ใหญ่กว่าแต่ว่ามันก็แค่
ตอนเช่าบ้าน
เออ
หย่อนพวกนี้ส่วนมากหนูจะใส่
ระเออ
ซับในเสร็จใช่ไหมคะเราก็เนา
นี่ มันไม่ได้
แถวราชวัฒน์ด้วยกัน
ซับในกับ
ใส่
อ่ะ
กระเป๋านี้ให้ติดกัน
ทีเนี้ย
โทรศัพท์ใส่อะไรพวก
แล้วเราก็จะใส่สายกระเป๋า
ตอนแรกก็ไปซื้อผ้าถุงมาคนละถุง
สตางค์สะพายต่างหากอันนั้นจะใส่โทรศัพท์
พอมาถึงก็มาตัดชุดนอน
เราก็จะใส่สาย
ส่วนมากพี่
ใส่กันเอง
กระเป๋า
ก็จะใส่ไปในนี้เพราะพี่ทำ
คนละชุด พอทีหลัง
อันนี้
ใส่สายกระเป๋าสองด้าน
ข้าวของก็เอาไปให้คนนู้น
ใส่
เพราะพี่ทำของ
คนนี้ดู
กุญแจใส่อะไร
พี่เนี่ย
ทำไปทำ
ใส่สายกระเป๋า
พอ
มา
สองด้านเสร็จแล้วใช่
พี่แบ่งครึ่งแล้วพี่จะได้
ตัดขาย
ไหมคะ
โทรศัพท์ครึ่งหนึ่งอันโน้น
เออ
เย็บติดเรียบร้อย
ครึ่งหนึ่งอะใส่
ตัด
แล้วก็จะ
ตังค์
ขายพี่ก็
ใส่ผ้ากุ้น
ใส่อะไรได้
เป็นคนเย็บแล้วมันก็เป็นคนขายทำไปทำมามันทั้งเย็บทั้งขายเลย
ค่ะค่ะเราก็จะใส่ผ้ากุ้นเราก็จะเนาผ้ากุ้น
คือหมายถึงว่าเหมือนกับคุณ
อ่าเนาผ้ากุ้นเสร็จใช่ไหมคะ
เย็บเองอะไรเองคือไปรับมาเสร็จอะ
เราก็
รับมาเสร็จก็ไม่ใช่ว่าตัวเองเย็บหรอก
เก็บผ้ากุ้น
ซื้อเราก็ขาย
สอยเก็บผ้ากุ้นเนี่ย
เขาขยัน
ขายขายไม่ได้
สอนพิเศษก็สอน
แต่พอนั้นอะไรขึ้นมาเขาก็ใช้เกลือมันก็ช่วยอันนั้นแผลเราอยู่แล้วและใบชะพูนี่มันก็ช่วย
พี่เห็นนี่ก็อร่อยพี่ก็โทรมาปิ้งอ่ะมาปิ้ง
แต่ไม่รู้นะแต่ว่าเออจะเห็นดีขึ้น
หน้า
แต่จะได้ให้หายทันควันไม่ได้
เดี๋ยวเอาไปติดไปทุกอย่างอะเนาะ นี่ตกลงทำไงต่อเนี่ยอ้าว
ไม่ต้องแบ่งเลยจะไปบ้านเนี่ย
โอ้อีทมาหรือไม่ได้ยินเสียงน้องอีทเลย
ไปเอาที่บ้านไม่ต้องไปแบ่งเขาเลยไม่ให้คนก็ไม่ไป
เออเออเออถูกต้องโอเคโอเค
เออบอกมันจะไปใช มันบอกมันจะไปบ้านไม่ต้องมาแบกเขาเลย
จะไปทำไข่ จะไปทำไข่ จะมาแบ่งทำไม
ทำไข่เหรอมันทำมาเรียบร้อยแล้ว
กลับก่อนนะครู
ที่บ้าน
ผ้าคลุมเนี่ยค่ะ
เราไม่ค่อยชอบคน
แล้วก็
ไม่ทำ
จะได้
แล้วก็ใส่ซิป
ขี้เกียจ
จะได้นี่ไง
แล้วแต่เขาว่า
ลงไป
จะได้รู้
ก็เป็นอันสำเร็จ
โอเคค่ะ ขอบคุณวิทยากรพี่สุนทรีโตเบญจพรมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ